สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการออกกำลังกาย 5 ท่า ท่าที่ 1 ท่าปลาดาว ท่าที่ 2 ท่าสุนัขกระหายน้ำ ท่าที่ 3 ท่าดึงว่าว ท่าที่ 4 ท่าว่ายน้ำกลับหลัง ท่าที่ 5 โบกแท็กซี่ เจอรถแท็กซี่เฉี่ยว พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ